มาต่อกันต่อ เมื่อกี้แม่งเหมือนไฟดับเลยต้องมาบันทึกใหม่นะครับ
Unit ready.
มาตามมานี่
Let's keep up
โอเคมันน่าจะมาจากทางนี้กันมั้ง เดี๋ยวค่อยๆดันเข้าไปดีกว่า มันมาทางโอเคมันมาจากตรงนี้ มาแอมบามแทงมานี่ คอยคุมหลังไว้ เฉย
Unit ready. Unit lost. Our base is under attack.
ไอ้นี่ไปซ่อมตรงนั้นทำไมวะมานี่ โอเคตรงนี้เอาเจเนียมา แล้วก็เอาล็อกเก็ตเทมาเพิ่ม
Training. Unit ready.
มา สการ์เทอร์มานี่
Unit ready.
เอ้ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันเคลียร์หรือเปล่านะเช็คก่อน มันน่าจะมีอยู่ตรงนี้แค่จุดแค่ตรงนี้จุดเดียวมั้ง
Unit promoted. Unit ready.
โอ้ยยังยิงโดนกูอีกแล้ว
Unit promoted.
มาไอ้คนนี้เข้าไป
Unit lost.
มาสกัดตามไปทีมสี่
Unit ready.
ใส่มาได้ไหม เดี๋ยวย้ายมาตรงนี้ดีกว่า โอเคสกัดตามมานี่ ล็อกเก็ตที่คอยคุมข้างหลังไว้แล้วก็เดี๋ยว
Primary building selected.
พอเราเทสลาซูเปอร์มานี่ซะหน่อย มาไล่ถมตรงกลางหน่อย
Unit ready.
มาแล้วก็ไพโลมาด้วย มาเยอะเลย ต้องการเยอะเยอะหน่อย มาเยอะเลย
Unit ready.
มันเหมือนจะมามันจะดันมาจากตรงนี้ฮะ
Unit ready.
ข้างหน้ามีไวรัสอยู่เดี๋ยวจัดการมันก่อน
Unit promoted.
มา แอมบัมแทงแล้วก็ไลโนประจำไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้มา เกียร์ชาร์จไปเอาเงิน
Our base is under attack. Unit promoted.
มาเทสลาแล้วก็ ไพโลมา
Unit ready.
สกัดสอยจะสอยพวกเมกะตอนด้วย ไอ้เชี่ยแม่งมาหลังอีกเชี่ยนี่ แม่งจะลอยหลังให้ได้เลย เดี๋ยวเราไปจัดการตรงนี้แป๊บนึงไม่จะได้ เรียกกำลังเสริมมันไม่ได้ มาถมไป
Select
มาสองพื้นที่เพิ่ม ข้างหน้ามี Mastermind
Unit ready. Unit lost.
ข้างหน้ามี Mastermind หนึ่งตัว โอเคผมจัดการในนี้ด้วย
Unit lost. Unit lost.
มา เอาแบ็คเวฟไป
Unit lost. Unit promoted.
มาสกัดยิง
Unit promoted.
ยิงข้างหน้าด้วย
Unit lost. Unit lost.
เอา Rocketeer โอเคเอา Rocketeer มา unit อากาศเพียงแค่ตัวเดียวของเราตอนนี้
Unit lost. Unit lost.
ใส่แมงรวมไปเรียบร้อย
Unit ready.
ข้างหน้าเพียบ
Ore miner under attack. Unit ready.
มาทำไมจะลงไป
Unit ready. Unit ready.
ไม่มาอีกแล้ว
Unit lost. Unit ready. Unit lost.
มาสองนี่รวมไป จัดการเมกาตอนด้วย
Unit promoted.
โอเคเทสลาแทงเทสลาทุบแล้วก็ไพโลมาต่อ เอาไปดันข้างหน้าหน่อย
Unit ready.
มาสกัดมาดิตามหลังไว้
Unit ready. Our base is under attack. Unit
ฐานโจมตี
Repairing. Select target.
มาเอาเกตเอาปรับปิดปรับปรุงไปแล้วกัน
Unit promoted.
สกัดมาดิ
Unit ready.
จัดการใส่ในจังระยะไกลเลย เดี๋ยวมันไป
Unit ready. Unit lost. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit
เจนี่แม่งยิง
Unit
โดนบ้านกู มาพวกนี้ตามมา
Select
แล้วก็สเกลพื้นที่ต่อโอเคเราน่าจะถึงฐานหน้าบ้านมาแล้ว
Unit ready.
สกัดยิง เชี่ยไอ้โดนพักไอ้เชี่ยโดน saboteur ว่ะ
Unit ready.
โอ้ยเวรเลยไม่มี spy มาอีก
Unit ready.
โอเคไอ้พวกนี้ไปเก็บแร่ตรงนี้เลย แร่แม่งน้อยจังวะ ตรงนั้นมีอยู่ เดี๋ยวจัดการไอ้เพจ Stinger ด้วย สกัดสอยมาด้วย เอ้ไอเราไอ้นี่เราพังไปเราไม่ใช่หรอวะ ไอ้ตามซ่อม โอเคสอยนี่ลงไป
Unit ready.
Rocketeer ตามมาด้วย
Training. Unit ready.
มานี่มานี่
Unit lost. Ore miner under attack.
โอ้ยเดี๋ยวมันมาเยอะกันอีกแล้ว
Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
เดี๋ยวข้างหน้าเพียบ
Unit lost.
มาสกัดไล่สอยมันก่อน
Unit lost. Unit promoted.
แล้วจัดการลอยมาสมัยตัวนี้ด้วย
Unit promoted.
ข้างหน้ามีเทลเต้จัดการด้วย
Unit promoted.
โอ้ยล็อกเก็ตโอ้ล็อกเก็ตเทตายหาหมด
Unit lost.
มาจัดการตรงนี้ไป
Unit promoted.
มันสร้างด่านตรงนี้ได้ไงวะให้ตายเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน
Unit lost.
เชี่ยพังหมด เชี่ยนี่แม่งยิงฐานยิงอันนี้พังหมดอีก
Ore miner.
มาสกัดสอย
Ore miner under attack.
มาเกียร์ชาร์จไป เดี๋ยวจะตีฝาไปยังไงดีวะ คิดก่อนเอาไงดี
Select target.
มาอันนี้เก็บแร่โดแร่มันก่อนแล้วกัน เฮ้ย เราต่อไป รอมัน อเดฟ รอมาด้วย เอ๊ะมันมีไอ้ฐานนั่นอยู่นี่วะ เดี๋ยวระวังด้วย
Unit promoted.
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะไอ้ฐานนั่นเดี๋ยวส่องหาแม่งก่อน โอเคเจอคิเมราคอยแล้ว โอ้ยใช่นี่แม่ง บุกยากจริงเนี่ยตรงนี้ มา Rocketeer ตามมา เช่นนี้แม่งยิงอยู่แม่งกดติดอยู่ได้
Unit lost. Unit lost.
โอ้ยเชี่ยแม่งไอ้ Mastermind แม่งใหม่ละ สองแม่งก่อน
Unit promoted.
โอเคถอยก่อน
Unit lost.
อย่าไป ไอ้เชี่ยนี่แม่ง กดติด Mastermind กูอีกละ
Unit lost. Unit lost.
เชี่ยเอ้ยแม่ง เสียหายหนักว่ะ ล่อไปข้างๆ
Unit lost.
มาใส่พวกนี้ลงไป
Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit lost.
มาสกัดมาดิ มา
Unit ready.
Rocketeer คอยคุมตรงนี้ไว้ แม่งมันสร้างตรงนี้ได้ไงวะอยากรู้ ว่ามันสร้างตรงนี้ได้ไงวะ แม่งแฮก เชี่ยนี่แม่งแฮกไอ้สัตว์
Need a repair? Is it time?
มาไลโน่มาดิ
Unit promoted.
มาล็อกเก็ตเทียคุมตรงนี้ไว้
Unit promoted.
แม่งแล้วเราไม่มีทัพอากาศด้วยนะให้ตายเถอะ เลยบุกเข้าไปยากลำบากหน่อย
Pinpoint their Air Force for me. Under my guard.
ที่นี่บังรถแรกกูยิงแม่งก่อน
Ore miner under
อันพวกนี้ตามมาดิ มีความคิดดีๆแล้ว เดี๋ยวถมตรงกลางสักหน่อยแล้วกัน
Unit lost. Our base is under attack. Training. Unit ready. Unit lost. Ore miner under attack. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit lost.
มาไลโนแทงมาดิ
Our base is under attack. Unit lost.
โอ้ยแม่งเอ้ย โดนยิงพังหมดเลย
Unit lost. Repairing. Unit promoted.
Let's show 'em what we got. Let's move out.
Unit ready.
For destruction. Got a clear view, sir. Let's keep our distance. Generator repositioning. Ready for launch. Moving to new launch
Unit ready.
เฮ้ยเดี๋ยว เจอตัวปวดว่ะ
Ore miner under attack.
ฆ่าแม่ง ก่อน เฮ้ยตัวสปอยเอามัน
Unit ready.
เอ้ย
Rockets in the sky. Got a clear view, sir.
เราเคลียร์ คุมตรงนี้ไว้
Unit ready.
สกัดคอยยิง support ด้วย
Select target.
มาสองพื้นที่ โอเคเราเห็นของดีละมีนักโทษอยู่ตรงนั้น เราไปช่วยก่อน มาเราก็รอตรงนี้ให้เรียบร้อย
Unit promoted. Unit promoted.
ไอ้นี่ กดติดกูจะลงไป
Unit lost. Unit lost. Unit lost. Unit lost.
มา
Unit promoted.
รอตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน
Unit lost. Reinforcements ready.
มาถังน้ำมัน
Unit lost.
ลงบอมไปเรียบร้อย
Unit lost. Training. Unit lost. Unit lost. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
ไอ้นี่แม่งก็มาอีกแล้ว
Unit lost.
รอแม่งก่อน
Unit lost.
เอาแกนเทนนอนวางไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกัน
Building. Unit lost. Unit ready.
มาตรงนี้เคลียร์ตามมาตามมา
Unit lost.
มาเกชาร์จไป เอา rocket เทมมา
Training. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
Let's clear the air.
Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
มา
Reinforcements have arrived. Unit lost.
มาตรงนั้นพังไปเรียบร้อยกำลังเสริมมา
Unit lost.
โอเคได้ prism tank มานะครับเยี่ยมยอด ตรงนี้พังเรียบร้อย
Unit lost.
มาเราไปช่วยตรงนั้นก่อน โอเค rocket เทมมานี่ มาหันมา support ตรงนี้
Unit promoted. Unit lost.
โอ้ยแม่งเอ้ยตรงนั้นแม่งไม่มี elite อีกฮะ เดี๋ยวจัดการแม่งก่อน
Unit promoted. Ore miner under attack. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
มาลงไป ลงไปพวกเวนแม่งยิงแม่งสะกดจิตกูอยู่ได้
Select target.
มาสองพื้นที่ โอเคตรงนี้เราจะใกล้ฐานสุดแล้วมั้ง มาเคเรียบร้อยก่อน แล้ววิ่งไปหามันเลย มากำลังเสริมมา saboteur ไอ้แค่ไม่ได้รู้ โอเคถ้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะโดนไอ้พวก capitalist ช่วยมาแต่เราจะช่วยแล้วกันนะ โอเคเรียบร้อย มาตรงนี้เคลียร์ ตรงนี้ถอยกลับไปป้องกันฐาน ไอ้เชี่ยแม่งมันโยกมาโจมตีตรงนี้ว่ะ
Unit lost.
โอ้ยแม่งเอ้ย saboteur โดนแดก เดี๋ยวเข้าเลยตรงไหนได้บ้างเนี่ยโอเคเข้าตรงนี้ไปแล้วกัน ตรงนั้นมีถังน้ำมันรอแม่ง แม่ง logic เดิมอีกละถังน้ำมัน
Unit lost.
ยิงแม่งไปบึ้มเรียบร้อยแหก
Our base is under attack.
เยี่ยม
Repairing. Building infiltrated. Cash stolen.
เอาตังมา เราจัดการไอ้นี้ได้เรียบร้อยแล้ว เราได้รับข้อมูลว่าไอ้พวกสัตว์ประหลาดนี้นี่ สร้างมาจากพวกเอซิลอนฉะนั้นจัดการพวกแม่งให้เรียบร้อย โนวาซิก โอเคอนายสิมาเรียบร้อยนะครับ
Training. Unit ready.
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย Shadow Tank
Unit promoted.
Elite ต่อยแม่งรวบไปเรียบร้อย แต่ว่าจะเข้ายังไงดีวะข้างหน้าแม่งกันหนา
Let's keep our distance.
โจมตีตรงๆไม่ work
Sending airmail.
Our base is under attack.
เอ๊ะ มันโจมตีตรงอื่นไม่ได้ฮะ
Repairing. Repairing. Repairing.
เอ๊ะยังไงดี จะบุกเข้าไปตรงๆมันก็ไม่ค่อย work ด้วยสิ
Select target.
และแม่งสร้างฐานใหม่ได้ด้วยนะ โอเคเราต้องรอไอ้ตรงกลางตรงนี้ให้ได้ก่อน
Training.
เอาไงดี
Unit ready.
แม่งกันหนาอยู่ หรือไม่ก็เราลองยึดฐานตรงนี้ดูแล้วกันเนาะ
Unit ready. Ore miner under attack.
มา ตรงนี้ เดี๋ยวเราแคมป์ตรงนี้กันก่อนแล้วกัน
Unit promoted. Unit lost.
มา Rocketeer มาเนี่ย
Unit promoted.
ไอ้แม่งก็ตอนแม่งก็ตึงกูอีกแล้วเว้ย เฮ้ย
Unit lost. Unit promoted.
เอาอะไรดีเอาแบบบาร์แท มันซะหน่อยแล้วกันเนาะ
Unit lost. Unit lost. Construction complete. Unit lost.
โอ้ยแม่ง
Be patient.
มาตึง แนวไว้ตรงนี้
Unit lost. Unit promoted.
แล้วก็ทำลายคิเมล่า คอยด้วย
Our base is under attack. Unit lost.
แม่งได้ทัพอากาศใช้ไม่ได้ เลยเว้ย
Unit ready.
พอไม่มีทัพอากาศเรารู้สึกว่าสู้ ลำบากไม่รู้แฮะ
Unit lost. Unit lost.
ไอตัวซ่อมมานี่ตามมา
Unit lost.
Ending airmail.
Primary building selected.
จะขยายฐานก็ขยายไม่ได้ด้วยนะ เอ๊ะหรือว่าได้ วะเดี๋ยวลองเอาส่ง
Unit lost.
engineer มายึดตรงนี้ ดูแล้วกัน
Unit ready.
ถ้าได้นะจะลองดูก่อน แม่ง มาสมัยเพียบเลยเว้ย
Unit lost.
มาหลอยมันไปเรื่อยๆก่อน ไอเชี่ยแม่งวางฐานไวจังวะ
Unit ready.
แม่งโคตรน่ารำคาญเลยพวกเชี่ยนี่
Rockets fueled and ready.
มาจิมัน เฮ้ย เชี่ยนี่แม่ง
Unit promoted. Unit ready.
มา engineer ได้ยัง
Unit lost.
มาตามมา
Select target.
มา scout ให้เรียบร้อย
We have ignition. Check out the view.
ไอ้นั่นอย่าสร้างขึ้นมานะมึงลงไป เดี๋ยวขอ save ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน No Man Part 2อ่ะตามไปเดี๋ยวเผื่อมันเจ๊งเราจะได้โหลดกลับมาใหม่ได้นะครับ ถ้าเจอเรื่องฉุกเฉินเดี๋ยวจะได้โหลดกลับมาใหม่ได้
Let's keep our distance.
Unit ready.
Rocket fueled and ready.
Training.
มา Rocketeer มารัวๆเลย
Unit promoted. Unit ready.
ต้องการเยอะ
Unit lost.
เชี่ยเอ้ยโดนต่อยล่วง
Building.
มาล่วงไป
Building captured.
Building capture
Our base is under attack.
เดี๋ยวโผล่ไปก่อนโผล่ไปก่อน
Repairing. Unit ready.
มา
Construction complete.
วางฐานไว้ตรงไว้อย่างนี้ล่ะ
Building.
Unit ready.
เชี่ยเอ้ยแม่ง ไปคาแม่งก่อน
Ore miner under attack. Building. Our base is under attack. Unit lost.
เชี่ยไอ้ฐานพัง
Under attack. Training. Unit ready.
Armed for destruction. Missile launch confirmed.
มาสกัดใส่มาด้วย
Have ignition. Advancing to new location.
มาเดี๋ยวมันก็สร้างใหม่เองแล้วเหรอเนาะ
Unit ready.
มา engineer ตามมา มายังมายัง
Engineering.
เร็วเร็ว
Construction complete.
Missile launch confirmed.
Training.
มาเอา rocket ที่เทมเข้ามาเพิ่มเติม
Unit ready.
โอเคมาสร้างฐานใหม่แล้ว
Engineering. Analyzing schematics. Ready for launch. Repositioning. We have ignition.
ตรงนั้นมีถังน้ำมันอยู่ว่ะยิงแม่งแป๊บ
Trajectory set.
มา ส่งจรวดเข้าไป จรวด sniper ไปหนึ่งทีล่วงเรียบร้อย
We have ignition.
Engineer เข้าไปเข้าไป เดี๋ยวต้องรอฐานแม่มาที่เรียบร้อยก่อน มาทำไมจ๊ะ มาอัมบามานี่
Building captured.
Building capture
Repairing. Our base is under attack.
มางัดยิง
Ore miner under attack. Unit promoted.
มาไว้ตรงนี้
Ready for launch. Trajectory set.
มาลงไป
Construction complete. Primary building.
มาสร้างจากตรงนี้แม่งซะเลยแล้วตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ
Unit ready.
มาเกชาร์จอีกทีหนึ่ง
Ready to soar.
Reinforcements ready.
Warhead prime. Check out the view.
Unit ready.
For destruction.
Unit promoted. Our base is under attack. Building.
Armed for destruction.
โอเคช่างมันปล่อยมันไป
Armed for destruction.
Unit ready. Unit lost. Construction complete. Unit lost. Ore miner under attack.
ตืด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 
Ore miner under
อันนี้ก็มาอยู่ได้เฮ้ย
Ore miner under attack. Unit lost. Unit promoted.
มา
Unit lost.
แอมบัมแทงก็ดันหน้าไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ
Lost. Unit lost. Select target.
ดันได้ตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วย
Unit promoted. Unit lost.
โอเคหาตรงนี้
Promoted. New mission objective received.
โอเคเปลี่ยนแผนเป็นทำการ capture ตรงนี้แทนนะครับ โอเคเดี๋ยวแต่ก่อนหนึ่งขอจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน
Unit lost. Unit promoted.
มาลงไป
Lost. Unit promoted. Unit lost.
มาลอยตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน สกัดรอมันด้วย
Unit lost.
เดี๋ยวขอจัดการสัตว์แม่มันให้เรียบร้อยก่อน แม่งเยอะเหลือเกินเหลือเกิน มาเรียบร้อยท่านี้มันก็สร้างฐานอะไรใหม่ไม่ได้แล้ว มาถอยมาถอยมา
Unit lost.
ทีนี้ก็ค่อยๆดันเข้าไป
Unit lost. Building. Unit lost.
มาถอยมาถอยมา อ๋อเชิด
Our base is under attack.
โอเคฐานตรงนั้นตัวจริง ไม่เป็นไรเรายังมีบาร์แลกอยู่เดี๋ยวสร้างใหม่ได้
Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
เนี่ยจะจัดการพวกแอมบานแทงสักหน่อยแล้วกันเนาะ
Unit ready.
เป็นไงช่างมันไปก่อน มาเช็คพื้นที่
Select target. Unit lost.
เดี๋ยวเรายึดตรงนี้ด้วย แล้วก็จัดการบาร์แหลกมาด้วย มาค่อยจัดการมันเข้าไป
Unit lost.
ตัวซ่อมมานี่
Ready. Unit lost.
เดี๋ยวขายตรงนี้ไป
Cannot deploy here. Structure sold.
แล้วก็เอาโอ refinery วางไว้ตรงนี้
Structure sold. Unit lost.
มา วางฐานไว้ตรงนี้เลย
Primary building selected. Unit lost. Unit ready.
มากัดยิงเข้าไป ถ้าเราต้องยึดตรงนี้ เดี๋ยวต้องยึดฮะ
Unit promoted. Primary building selected.
มาไอ้ ล็อกเทียมมาเพิ่มต่อ
Unit ready.
พอโอเคตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราจะดันเข้าไป เอ๊เหมือน Sky Launcher จะเสียไปหนึ่งลำฮะ
Unit ready.
มาตามมาตามมา ต้องเอา Prism นี่คอยยิง cover ไว้
Construction complete. Unit ready.
มา วางมันไป ต้องให้เรียบร้อยมาเจ๊งไปเรียบร้อย มาแล้วก็เอา
Training.
Pyro แล้วก
Unit ready.
็ เซสลาซูไปไล่ถมมันต่อ มาซีคันเดอร์ด้วยมานี่
Unit ready.
มาค่อยๆดันเข้าไป
Unit ready.
เฮ้ยแล้วอย่าเพิ่งยิง
Unit ready.
โอ้ยเชียร์โดนยิง เซซ่าคาเตอร์จัดการมันด้วยฝากไป
Unit ready.
โอ้ตรงนั้นพังไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเรา
Our base is under attack.
แต่ไม่เป็นไรเราดันเราอยู่ตรงนี้พอได้อยู่
Unit promoted. Repairing. Unit ready.
มาสกัดค่อยๆไถเข้าไป
Unit ready. Insufficient funds.
ตังค์ไม่พอแล้วจ้ะมาเกียร์ชาร์จไป ถ้ายังมีเกียร์ชาร์จอยู่ โอ้
Unit ready.
มานี่
Let's keep our distance.
มาเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน สกัดดีเข้าไป
Unit ready.
อันนี้ก็ตามซ่อมด้วย
Unit promoted. Unit promoted.
สกัดรอด้วย
Unit promoted. Unit promoted. Unit lost. Unit lost.
มายิงเข้าไป
Unit promoted. Unit lost. Unit lost. Unit promoted.
มา รอตรงนี้ให้เรียบร้อย บึ้มตรงนี้ไป
Unit lost.
power plant ตรงนี้บึ้มแม่งไปก่อน
Unit lost. Unit lost.
มาเคลียร์เรียบร้อย
Select target.
มาตรงนี้น่าจะหมดแล้วมั้งตรงนี้มีฐานเรดาร์แฮงอยู่เดี๋ยวจัดการมันก่อน มา siege cannon มาเพิ่มเติม
Training. Unit ready.
สกัดยิงต่อไป ดีกว่ามาไป
Unit ready.
เคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อย
All fired up.
Our base is under attack. Repairing.
อันนี้ก็มาไม่เลิกเนาะ
Waiting order. Rockets fueled and ready.
Armed and ready. Let's see what this can do. Armed and ready.
Let's keep our distance. Focusing light energy.
ไอ้เชยตรงนี้กับบึ้ม
Training.
มาไอ้เจเรียมาเพิ่มเติมมาสกัดยิงมาไฟฟ้ามันดับหมดเรียบร้อยแล้ว ตรงนั้นบึ้มไป มาไอ้เจเดีย เดี๋ยวจัดการยึดไอ้ตรงนี้ให้เรียบร้อย มานี่มานี่ ระวังไอ้นี่ด้วยยิงมันไป มาจัดการยึดให้เรียบร้อย
Building captured.
Building capture
Building captured. Building captured.
Building capture
Building captured. Training. Building captured. Unit ready.
มา เรียบร้อยไหม
Objective complete.
Object complete ตอนนี้เรา confirm transform เรียบร้อย Object complete เย้ดีมากผู้การด้วยสิ่งนี้เราสามารถสร้าง
Mission accomplished.
Cyborg ที่ขโมยมาจากเอฟซิลอนได้ mission เรา complete นะครับ โอ้โห แต่ใช้เวลาไปตั้ง2 ชั่วโมงเนี่ย แม่ง คือมันไม่ได้ยากนะ แต่ว่ามันยากเฉพาะไอ้ตอนที่เราต้องเดินเดินฝ่าความมืดอะ แต่ตรงสร้างฐานนี้ไม่ยากแล้ว ก็เคลียร์ได้สบายนะครับ แม่งเสียเวลาตรงเดินเดินฝ่าตรงซอมบี้มาเนี่ย มา Battle Report นะครับ The Soviet effort the guiding for the trust them and permission they will full support our plan ก็ตอนนี้นี่โซเวียตก็ดูเหมือนจะเชื่อใจเราแล้ว และอนุญาตให้เรานี่สามารถ support ได้เต็มที่นะครับ ในการโจมตีแอตแลนติกตอนนี้ Now let us and prepare the final battle ให้เราเตรียมตัวการต่อสู้ครั้งสุดท้ายให้ดี ชัยชนะกำลังเป็นของโลกของ โลกเสรีแล้ว ใช้เวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงในภารกิจครั้งนี้นะครับ แม่งยาวอยู่ แต่ก็ภารกิจนี้นี่ก็เป็นfan-made mission นะครับ ฉะนั้น ไม่นับเนื้อหาของภาคไม่นับเนื้อหาของ mission นี้นะครับ มาก็ขอ ผมก็ขอทำการพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมฟันเกมเมอร์ขอทำการลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กราบงามงาม